นังชิทุติยามปิสังฆังอายุจิตังยาวันพนังสรณังกัจฉามิตติยามปิพุทธังอายุจิตังยาวันพนังสรณังกัจฉามิต ติยามปิธัมมังอายุจิตังยาวันพนังสรณังกัจฉามิตติยามปิสังฆัง อายุจิตังยาวันพนังสรณังกัจฉามิติปิโสภะคะวะรังสัมมาสัมพุทโธวิชาจนะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโร ปุริสธรรมสารติสัจทาเทนังสัพพุทโธภะคะวะติสวากาโต ภะคะวะตาธัมโมสันทิฏฐิโกอากาลิโกปัสสิโกโอปนยิโกปัจจตัง เวติตาโพวินยุเหติสุปฏิปโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปโนโตสาวกสังโฆ ยายาปฏิปโนโตสาวสังโฆสามิจิปฏิปโนวโตสาวสังโฆยติทังจตาริโปริอัฏฐปุริสวนาเอสวโตสาวสังโฆอาหุนโยปามหุนโยทักนโยอัญชลีกนิโยอนุตรังกิตังโลกัจฉาติติปิโส ภะคะวะทานบามีทานบามีทานบามัตถบามีจสาปโนติปิโสภะคะวะสิลนาบารมีศิลบารมีศิลบารมัตถบารมีจะสามปโนติโสวาปัญญาบารมี ปัญญาบารมีปัญญาบารมัตถบารมีจะสามปโนติโสวาวิริยะบารมีวิริยะบารมี วิริยะบารมัตถบารมีสามปโนติโสวาขันติบารมีขันติบารมีขันติ บารมัตถมีจะสามปโนสัจจะบารมีสัจจะบารมีสัจจะบารมัตถบารมีจะสามปโนติโสวาธรรมบารมี ไอทานบานมัตตวามีจะสัมปันโนติโสเมตตาบารมีเมตตาบารมีเมตตาบารมีเมตตา บารมัตตบารมีจะสัมปันโนติปิโสภะคะวะเบขาบารมีเบขาบารมี โอเบขาบารมัตตบารมีจะสัมปันโนติโสทัสสะบารมีทัสสะบารมีทัสสะ บารมีทัสสะบารมัตตบารมีจะสัมปันโนติปิโสวะสัมมเตงสัม